เก็บมันเลยค่ะทุกคน สุดยอด ต้องค่อยๆตักนะคะ จะได้ไม่ ไม่ต้องไปทำความสะอาดเยอะ ถ้าถ้าจะตักไปกินเฉยๆเนาะ แต่ว่าถ้าตักไปขายนี่ไม่ต้องทำความสะอาดนะคะ ไปส่งได้เลย ดู เม็ดสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้น่ะ ดู เม็ดใหญ่เม็ดสวยมากๆค่ะ ลูกก็สวยอยู่นะคะทุกคน ลูกใหญ่ๆ ใหญ่มาก โอเคเลย อืม โอ้ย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  เก็บบลูเบอรี่อยู่ดีๆค่ะ ฟันหลุดเลยค่ะ ต้องกลับบ้านแล้วยังไม่ทันเต็มถังเลยค่ะทุกคนดู แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไม่ทันเต็มถังเลย ฟันหลุดเลยค่ะ ฟันหลุด ต้องกลับแล้วค่ะ ล้อเล่นนะคะทุกคนล้อเล่น สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ฟันกุ้งหลุดเด้อ นี่ ฟัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร นี่ค่ะทุกคน ฟันของไอ้ตัวนี้หลุด ไอ้กระบะเก็บนะคะ ก็เก็บไม่ได้เนาะ เก็บได้แค่ทางนี้นิดเดียว มันก็หล่นออกระหว่างนี้หมด เก็บต่อไปก็ไม่ไหวเนาะ มันไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อใหม่ค่ะ ฟันหลุด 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 กินจนปากแดงหมดแล้วค่ะทุกคน นะคะ วันนี้ก็เก็บได้แค่นี้นะคะ แล้วต้องไปซื้อใหม่มาเก็บใหม่ ก็ได้แค่นี้นะ ลูกสวยๆนะทุกคน อวบๆ หวานหวาน วันนี้ก็เลยมาพูดคุยเรื่องไป ไปเช็คดูราคานะคะ เขารับซื้อขายนะคะ กุ้งจะไม่ได้ขายแบบให้กับลูกค้าส่วนตัวนะคะ คือนี่จะขายส่งให้กับคนที่เขารับซื้อค่ะ ก็พอดีไปเช็คดูแล้วเขาก็บอกว่า เออ ช่วงอาทิตย์ก่อนเขายังไม่รับซื้อนะคะ เพราะว่าเขาบอกยังไม่สุก ไอ้บลูเบอรี่ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ ก็เลยเขาก็เลยเริ่มรับซื้ออาทิตย์นี้นะคะ แต่กุ้งก็ยังไม่ได้ตั้งใจเก็บนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มาเก็บวันแรกก็ฟันหลุดเลย <laughs> เออ เขาก็บอกว่า เออเขารับซื้อกิโลนะคะ เป็นกิโลกิโลละ สิบสามถึงสิบสี่โครนนะคะ หรือไม่ก็โครนานะคะ เออมันก็แล้วแต่บลูเบอรี่แต่ละปีนะคะ แต่ถ้าบลูเบอรี่เยอะเขาก็จะ รับซื้อถูกลง แต่ถ้าบลูเบอรี่นิดเดียวหรือว่าไม่ดกอะไรเงี้ยเขาก็รับซื้อแพงนะคะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่ กับบลูเบอรี่ในป่านะคะ ว่าจะเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะคะ เอ่อถังนี้ก็กะว่าถ้าเราเดาๆได้ว่า สักสิบกิโลเนี่ยก็จะได้ประมาณถังละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อโครนนะคะ ไม่ก็ครูนะ แต่ว่าก็เป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆอะ อ๋อ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อถังหนึ่งนะคะ ถ้าถังนี้สิบกิโลนะกะกะ แล้วก็ไปไปเอ่อ ไปเช็คดูนะคะว่าภาษีเนี่ยคนคนที่เก็บคนที่เก็บบลูเบอรี่ขายเนี่ยภาษีเท่าไหร่ อย่างเช่นกุ้งเนี่ยขายส่วนตัวเก็บขายเองอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ จนกว่ากุ้งจะเก็บ ให้ได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โครนาก่อนนะคะ หลังจากนั้นกุ้งค่อยเสียภาษี คนที่มาเก็บตามบริษัทนะคะ ที่ตามบริษัทบริษัทจ้างมาเก็บ ก็ ก็จะต้องเสียตั้งแต่หนึ่งโครนาขึ้นไปนะคะ แล้วต้องกลับบ้านแล้ว <laughs> ฟันหักฟันหักต้องไปซ่อมฟันหรือไม่ก็ซื้อก็ซื้ออันใหม่นะคะเพราะคงจะซ่อมไม่ได้แล้วแหละ เออ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ